สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา 2565 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ บุคลากรกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประกอบด้วย 1. นางชารีนัทชัยสุรินทร์ 2. นายสนธยาเสนานุช 3. นางสาวอุไรวรรณทองโปรย 4. นางสาวรุ้งนภานาโฮม 5. นางสาวทัศนีสีทาแก และ 6. นายกิติพงษ์มีสิน วิสัยทัศน์กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ มีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถและทักษะเพื่อนำไปใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาระดับสูงต่อไป เป้าหมาย พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถตามหลักสูตร มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถ และมีความสุข สรุปจำนวนคาบสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รวมชั่วโมงสอนทั้งหมด 109 ชั่วโมง เฉลี่ย 18 ชั่วโมงต่อครู 1 คน จำนวนคาบสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 รวมชั่วโมงสอนทั้งหมด 109 ชั่วโมง เฉลี่ย 18 ชั่วโมงต่อครู 1 คน สรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน รายวิชาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนชั้นม.ต้น ปีการศึกษา 2565 เกรดเฉลี่ย 3.11 สูงกว่าค่าเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนชั้นม.ปลาย ปีการศึกษา 2565 เกรดเฉลี่ย 3.58 สูงกว่าค่าเป้าหมาย สรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนชั้นม.1 ถึงม.6 ปีการศึกษา 2565 เกรดเฉลี่ย 3.35 สูงกว่าค่าเป้าหมาย สรุปผลการนิเทศและชั่วโมง PLC กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 นางชารีนัทชัยสุรินทร์จำนวน 4 ชั่วโมง นางสาวอุไรวรรณทองโปรยจำนวน 6 ชั่วโมง นางสาวรุ้งนภานาโฮมจำนวน 4 ชั่วโมง นางสาวทัศนีศรีทาแกจำนวน 4 ชั่วโมง และนายกิติพงษ์มีสินจำนวน 8 ชั่วโมง สรุปโครงการปีการศึกษา 2565 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประจำปีงบประมาณ 2565 และปีงบประมาณ 2566 ปีงบประมาณ 2565 ไตรมาส 3 และ 4 จำนวน 1 โครงการ 2 กิจกรรม ดังนี้ โครงการส่งเสริมสุขภาพและสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรีกีฬา นันทนาการและวรรณศิลป์ของนักเรียน กิจกรรมค่ายวงดนตรีลูกทุ่ง และกิจกรรมพัฒนาศักยภาพวงโยธวาทิต กิจกรรมค่ายวงดนตรีลูกทุ่ง ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวอุไรวรรณทองโปรย และนายสนธยาเสนานุช วันดำเนินกิจกรรมวันที่ 11-13 กรกฎาคม 2565 งบประมาณทั้งสิ้น 20,000 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพวงโยธวาทิต กิจกรรมย่อยที่ 1 กิจกรรมอบรมความรู้และทักษะดนตรีพื้นฐานด้านวงโยธวาทิตสำหรับนักเรียนใหม่ Rhythm for Junior ครั้งที่ 5 ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวรุ่งนภานาโฮม วันดำเนินกิจกรรม วันที่ 11-19 มิถุนายน 2565 งบประมาณทั้งสิ้น 13,220 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพวงโยธวาทิต กิจกรรมย่อยที่ 2 เทคนิคการบรรเลงเดี่ยวเครื่องดนตรีกลุ่มเครื่องลม ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวรุ่งนภานาโฮม วันดำเนินกิจกรรมวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2565 งบประมาณรวม 74,700 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพวงโยธวาทิต กิจกรรมย่อยที่ 3 ทักษะการเดินมาร์ชิ่งตามหลักสากล ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวรุ่งนภานาโฮม วันดำเนินกิจกรรมวันที่ 26-30 สิงหาคม 2565 งบประมาณทั้งสิ้น 44,920 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ ปีงบประมาณ 2566 ไตรมาสที่ 1 และ 2 จำนวน 3 โครงการ 5 กิจกรรม ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ 2. โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุนทรียภาพ กิจกรรมค่ายวงดนตรีลูกทุ่ง กิจกรรมค่ายวงดนตรีพื้นบ้าน และกิจกรรมค่ายวงโยธวาทิต และ 3. โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวงโยธวาทิต โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ผู้รับผิดชอบโครงการ นางชารีนัท เชยสุรินทร์ นางสาวอุไรวรรณทองโปรย และนางสาวรุ่งนภานาโฮม งบประมาณทั้งสิ้น 120,000 บาท ยังไม่ดำเนินกิจกรรม โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุนทรียภาพ กิจกรรมค่ายวงดนตรีลูกทุ่ง ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวอุไรวรรณทองโปรย และนายสนธยาเสนานุช งบประมาณทั้งสิ้น 20,000 บาท ยังไม่ดำเนินกิจกรรม กิจกรรมค่ายวงดนตรีพื้นบ้าน ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวอุไรวรรณทองปรุย วันดำเนินกิจกรรมวันที่ 25-27 พฤศจิกายน 2565 งบประมาณทั้งสิ้น 20,000 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมค่ายวงโยธวาทิต กิจกรรมย่อยที่ 1 อบรมความรู้ทักษะดนตรีและการเดินมาร์ชชิ่งตามหลักสากล ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวรุ่งนภานาโฮม วันดำเนินกิจกรรมวันที่ 9-14 ธันวาคม 2565 งบประมาณทั้งสิ้น 25,250 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมค่ายวงโยธวาทิต กิจกรรมย่อยที่ 2 อบรมความรู้ทักษะดนตรีวงโยธวาทิต Marching Street Parade ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวรุ่งนภานาโฮม วันดำเนินกิจกรรมวันที่ 13-19 มกราคม 2566 งบประมาณทั้งสิ้น 74,200 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมค่ายวงโยธวาทิต กิจกรรมย่อยที่ 3 อบรมความรู้และทักษะดนตรีพื้นฐานด้านวงโยธวาทิตสำหรับนักเรียนใหม่ Rhythm for Junior ครั้งที่ 6 ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวรุ่งนภานาโฮม งบประมาณทั้งสิ้น 1,550 บาท ยังไม่ดำเนินกิจกรรม โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวงโยธวาทิต กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวงโยธวาทิต กิจกรรมที่ 1 การประกวดวงโยธวาทิตโลกชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทย ประเภท Marching Street Parade Division 1 ณ จังหวัดศรีสะเกษ ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวรุ่งนภานาโฮม ดำเนินกิจกรรมในวันที่ 15-16 ธันวาคม 2565 งบประมาณทั้งสิ้น 38,720 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวงโยธวาทิต กิจกรรมที่ 2 การประกวดวงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทาน ประเภทเดินแถวมาร์ชิ่ง ประจำปี 2566 ณ สนามศุภชลาศัย สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวรุ่งนภานาโฮม ดำเนินกิจกรรมในวันที่ 21-22 มกราคม 2566 งบประมาณทั้งสิ้น 61,280 บาท ผลการดำเนินกิจกรรม บรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จ โครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนด้านดนตรี โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2566 โดยความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันที่ 2-5 กุมภาพันธ์ 2566 การประชุมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประจำปีการศึกษา 2565 มีการจัดประชุมจำนวนทั้งสิ้น 9 ครั้ง ผลงานนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประจำปีการศึกษา 2565 การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 28 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ 21-24 กรกฎาคม 2565 รายการประกวดวาดภาพระบายสีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลระดับเหรียญเงินลำดับที่ 12 รายการร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลระดับเหรียญทองลำดับที่ 12 รายการร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 รางวัลระดับเหรียญทองลำดับที่ 8 การประกวดร้องเพลงรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทย วันที่ 3 มกราคม 2566 ณ ลานวัฒนธรรมบ้านโบราณ เฮือนโบราณ วิถีไทยบ้านขอนแก่น รางวัลชนะเลิศจังหวัดขอนแก่น การทดสอบทักษะทางดนตรีประจำปี 2565 วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันที่ 20 กันยายน 2565 นางสาวประทินทิพย์เสนา รางวัลความสามารถขั้นกลาง การแข่งขันบรรเลงเดี่ยวเครื่องดนตรีสากล บทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจไทยนิรันดร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด รางวัล 2 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง การประกวดแข่งขันวงดนตรีชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 5 ประเภทเดี่ยวเครื่องดนตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี วันที่ 6-12 ธันวาคม 2565 รางวัล 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน การประกวดวงโยธวาทิตโลกชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทย ประจำปี 2565 ประเภท Marching Street Parade Division 1 ณ จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 16 ธันวาคม 2565 รางวัลเหรียญเงิน การประกวดวงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทาน ประเภทเดินแถวมาร์ชิ่งประจำปี 2566 ณ สนามศุภชลาศัย สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร วันที่ 21-22 มกราคม 2566 รางวัลเหรียญเงิน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะกับกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ กิจกรรมชุมนุมวงโปงลางจำนวน 16 กิจกรรม กิจกรรมชุมนุมวงโยธวาทิตจำนวน 33 กิจกรรม แบ่งเป็น 1. ภายนอกสถานศึกษาจำนวน 14 กิจกรรม และ 2. ภายในสถานศึกษาจำนวน 19 กิจกรรม จุดที่ควรพัฒนา ด้านการจัดการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการศิลปะ ห้องปฏิบัติการดนตรีสากล และห้องปฏิบัติการนาฏศิลป์ โครงสร้างไม่มีความปลอดภัย แนวทางในการพัฒนาคือ ซ่อมแซมและปรับปรุงห้องปฏิบัติการศิลปะ ห้องปฏิบัติการดนตรีสากล และห้องปฏิบัติการนาฏศิลป์ให้มีความแข็งแรง มั่นคง ปลอดภัย พร้อมใช้ในการปฏิบัติการเรียนการสอน ท้ายนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ขอขอบพระคุณ คณะผู้บริหารที่เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนในทุกๆด้าน ทั้งกิจกรรมตามโครงการต่างๆ และการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีโอกาสพัฒนาศักยภาพ โดยการเข้าร่วมแข่งขันทั้งในภาครัฐและเอกชน ฝ่ายทั้ง 4 ฝ่ายที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมทุกๆ กิจกรรม ให้สำเร็จลุล่วงบรรลุวัตถุประสงค์ และคุณครูทุกท่านที่มอบความรักความเอ็นดูให้กับนักเรียนกิจกรรมทุกกิจกรรมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ หากการจัดกิจกรรมใด ๆ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เป็นมลภาวะ รบกวนการจัดการเรียนการสอนหรือการพักผ่อนใด ๆ ในบางครั้งบางเวลา ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ค่ะ